มาละลายความเครียดความขำนะคะ กับนี่เลยค่ะสองดีเจจากคลื่นเอไทม์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาพากวนมาสวัสดีปีใหม่หรืออะไรไม่รู้ปวดหัวมาก
คุณ เออ
แย่งกันพูดมากคุณผู้ชมนำทีมมาโดยดีเจอ๋องดีเจเป้คืออ๋องบอกว่าเออเขาเรียกอะไรเห็นดีเจเป้ตั้งแต่สมัยเรียนน่ะเออแล้วมาได้ร่วมงานกันพี่เป้ที่อยู่มายาวนานมากเลยนะ
อา อา ยาวนานจริงๆแล้วหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะ
คุณผู้ชมประเด็นที่มันเรื่องฮามากนะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ดีเจดาด้าเนี่ยก่อนที่ดีเจดาด้าจะเปิดตัวคบกับแบบแฟนหนุ่มเกาหลีสุดหล่อเนี่ยค่ะ
อา อา
ค่ะ
ลูกชายน้องดีนค่ะ เคยเข้าใจผิดว่าดีเจอ๋องเป็นแฟนกับคุณแม่
อุ๊ย
ฮะ
เพราะว่าน้องดีนเห็นดีเจอ๋องกับคุณแม่เนี่ยสนิทกันมากนะคะ
น่ะ
อา
แบบถักเปียให้กันเนี่ยค่ะ น้องดีนเสื้อแดงเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องอธิบายลูกนะไม่ใช่
อ๋อ
นี่คือเพื่อน friend เพื่อนสาวเออไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เออ <chuckles>
น้องดีนเข้าใจว่าอ่องกับด้าคือแฟนกัน คือตอนแรกด้ายังไม่แต่งงานใช่ไหมเขามีคนไปถามดีนว่าเนี่ยแฟนแม่มีแฟนไหมดีนก็บอกมีสิเขาถามใครอะอ่องไงอะอ่องไง ทำไมลูกถึงมองแบบนั้นทำไมลูกถึงเข้าใจว่าเราสองเป็นแฟนกัน ก็เลยมาถอด square root ได้เพราะอะไรกิจกรรมของอ่องกับแม่มันก็คือ นั่งถักเปียให้กันนั่งถักเปียให้กัน
โอ้ยก็จะอธิบายลูกให้เข้าใจ
เด็กอะเขาไม่เข้าใจอะไรแบบนี้
เด็กว่าเออ
เออ
หรอก
เราเรื่องฮาไปแล้วคุณผู้ชมเห็นที่ข้อมือไหมคะ
อ
แก่นมะขาม
ดีเจอ๋อง
า
ใช่ไหม
เขาสายมูแก่นแก่นมะขามนี่ปังมากเลยนะคะ
อืม จริงพี่แจ๊ค
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่นางอยากได้อะไรนางขอเสร็จปุ๊บนางก็จะซื้อขอซื้อเพชรให้ให้แม่มะขามแล้วก็ร้อยร้อยไปเนี่ยคุณผู้ชม
อ๋อจากตรงเนี้ยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ ทุกครั้งที่
อันนี้
อ๋อ
ประสบความสำเร็จก็คือจะมาร้อยอย่างนี้เหรอ
เพชรจริงๆนะ ใช่นะคะที่สำคัญนางสารภาพเลยว่าที่เห็นปังทุกวันเนี่ยค่ะมู
เออเลิศนะ
everyday
โอ้
เออทุกวันฉันตื่นมามูนะคะ
อา
เริ่มจากสร้อยข้อมือแม่มะขามที่ใส่เนี่ยค่ะ ขอแล้วก็คือได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะยังประกาศเลยว่าแม่ก็คือแม่
อืม
ตามรอยพี่มดดำเลยค่ะ ทุกที่ที่ไปมูนะคะ
จ้ะ
จะตามสิงเลยค่ะ ตามสิงอย่าเรียกว่าตามรอยนะคะ ตามสิงไปทุกที่เลยนะคะ มูทุกวันไม่มีพักจริงๆ
อุ้ย มามุงมามูอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรเสียงสูงอะ
ทุกวัน <laughs> พี่มดดำนะให้ไปไหนนะพี่ไปทุกที่แล้วไปที่ พี่ ไปตามพี่มดคือปังหมดอย่างอ่องเนี้ยไปถ้ำนาคามาแบบสองรอบแล้วนะปีนี้คือเต็มที่ท้าวเวสสุวรรณอะไรเต็มที่คือไปตามพี่มดดำบอกเชื่อแม่แล้วดีเองลูก
นะคะฟังสัมภาษณ์แล้วอยากพุ่งเลย
เออ
เออ
อุ้ยมามุงมามูอะไร
เออ ทุกวัน
ทุกวัน เหมือนกันมามงมามูอะไรเต็มโต๊ะเลยโต๊ะทำงานไม่มีอะไรที่จดเลยพระเต็มไปหมด
<chuckles> เออ
ไม่รู้พระพาแย่งกันหมดแล้วตอนเนี้ยเออ
นี่แต่พูดถึงแก่นมะขามเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆเห็นคนดังหลายคนเขาใส่แล้วปัง
ปัง
พี่หนุ่มกรรชัยก็มีนะ
อ๋อ
พี่จิ้งหรีดขาวเขาก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ใช
แล้วแต่ละคนคือปังงานชุกงานแน่นมากอะ
่ คือถ้าเป็นรุ่นแรก original ขออะไรก็ได้นะ
อุ๊ยถ้าเช่ามาบูชาก็ต้องดูดีๆนะถ้า
อืม
เออเออ
งั้นน่ะ เออนะ
แล้วแก่นมะขามที่เราเจอแบบกินเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเอามา
เอาไม่ได
อันนั้นเม็ดมะขามเม็ดมะขาม
้
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
แก่น อันนั้นเม็ดเม็ดเม็ดเอออะ
เออ ไม่ใช่